โอเคครับ อาหาร มื้อเช้าที่อัปป้าต้นทำเองนะครับนี่ ขาหมูต้มพะโล้ต้มแซ่บนะครับ ขาหมูพะโล้ต้มแซ่บนะครับ อร่อยมากๆนะครับ เสิร์ฟพร้อมนะครับ ข้าวกล้องเซเว่นนะครับ อุ่นพร้อมทานแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ มี น้ำดื่มวิซีนะครับ ของยันฮีวอเตอร์นะครับ มีกาแฟรองรับไปด้วยเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีน้ำมะนาวกับน้ำผึ้งโอ้ อะไรจะขนาดนั้นนะครับ มา เดี๋ยวก็จะมาหม่ำนะ มาหม่ำดูว่ารสชาติมันอร่อยกลมกล่อมมากนะครับ กรรมวิธีอยู่ใน YouTube นะ ติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube อัปป้าต้นกับพี่เปานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าต้นด้วยนะครับ นี่ครับ ขาหมูเปื่อยมาก นิ่มมาก ขาหมูนี่อร่อยจริงๆนะครับเคี้ยวกรุบๆเลยนะครับ อร่อยมาก อร่อยมากครับท่านผู้ชมครับ อร่อยจริงๆครับทุกคน มันกลมกล่อม พอเราแตะลิ้นแล้วมันกลมกล่อมแล้วก็หอมเครื่องเทศนะครับ หอมพริกไทยหอมเครื่องเทศนะครับ หอมผงรสพะโล้นะครับ หอมเครื่องเทศ หอมพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เนี่ยหนังขาหมูนะครับ แล้วก็ใส่ความแซ่บด้วยมะนาวแป้นนะครับ ถ้าคนไหนชอบทานเผ็ดนะคะสามารถที่จะโรยหั่นพริกเป็นชิ้นๆลงไปได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าแซ่บแบบนี้นะครับ ข้าวกล้องเคี้ยวกรุบๆนะครับ มันต้องแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตครับ เยี่ยม อร่อย